ค่ะสวัสดีนะคะท่านผู้ชม วันนี้เราก็จะมาปลูกกะหล่ำปลีนะคะ ในแปลงที่เราเคยปลูกกระเจี๊ยบสีแดงค่ะ ก็ ผสมดินหมักดินไว้นะคะ เพิ่มแกลบ เพิ่มขุยมะพร้าวแล้วก็ปุ๋ยคอกผสมคลุกเคล้านะคะรดน้ำ ทิ้งไว้ก่อนปลูก 3 วันนะคะ ก็เป็นการผสมดินเก่าปลูกนะคะ เพราะว่าเราไม่มีดินหมักไว้เลยค่ะ ก็เลย ต้นกระเจี๊ยบเขา เริ่มแก่นะคะ ก็เลยถอนออกแล้วก็ผสม แกลบขุยมะพร้าวปุ๋ยคอกเข้าไปนะคะ เป็นอินทรีย์วัตถุเพิ่มธาตุอาหารให้กับดินเก่าเนาะ แล้วก็ผสมคลุกเคล้านะคะรดน้ำทิ้งไว้ให้เย็น 3 วันค่ะ การหมักดินรอบนี้นะคะ ไม่มีใบก้ามปูนะคะ เพราะว่าก็ผสมปลูกผักสลัดก่อนหน้านี้แล้วนะคะ กวางตุ้งคะน้าแล้วก็ผักสลัดนะคะ ก็ปลูก ได้2รอบนะคะ ส่วนกะหล่ำดอกนะคะ แล้วก็กะหล่ำปลีนะคะ ก็ 2-3 เดือนเลยค่ะ ก็จะได้ ผลผลิตช้าหน่อยเนาะ แต่ว่าผักกินใบระยะสั้นแล้วก็ปลูก2รอบแล้วนะคะ กล้าผักนี้นะคะ ก็เพาะพร้อมกันตั้งแต่เพาะผักรอบแรกชุดแรกเลยนะคะ กะหล่ำดอกแล้วก็กะหล่ำปลีนะคะ ก็จะได้กินผลผลิตช้าหน่อยนะคะ 2 เดือนครึ่งถึง3 เดือนนะคะ กะหล่ำปลีของเรานะคะ ก็เริ่มโตเริ่มห่อหัวแล้วนะคะ ก็มี ปลูกแรดิชแล้วก็ผักชีนะคะ ไว้รอบขอบแปลงด้วยค่ะกะหล่ำก็ช่วงแรกหนอนจะเยอะมากเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็ลงหัวให้นิดนึงเท่ากำปั้นแล้วนะคะ ก็บำรุงกันไปเรื่อยๆเนาะลดสังเคราะห์แสงบ้างนะคะ แล้วก็ใส่ปุ๋ยคอกบ้างค่ะ ก็ใช้แค่2ตัวนี้นะคะ ปุ๋ยที่บำรุงพืชผักในสวนนี้นะคะ บำรุงแค่นี้นะคะ ก็สวยงามแล้วก็ได้กินผลผลิตนะคะท่านผู้ชม กะหล่ำปลีของเราตอนนี้นะคะ ก็ ตัดได้แล้วนะคะ อันนี้ก็คือหัวใหญ่ที่สุดแล้วนะคะ ที่ปลูกมาในรอบนี้เนาะ เพลี้ยลงใต้ใบค่ะ ก็เลยเด็ดใบล่างออก ก็เลยจะดูเป็นโล่งๆนะคะ ก็ดูต้นเล็กไปเลย แต่ว่าก็ลงหัวใหญ่กว่ากำปั้นนิดนึงค่ะ อันนี้ก็เกือบ1 โลนะคะ ค่ะท่านผู้ชมวันนี้ก็จะมาตัดกะหล่ำปลีนะคะ ที่ปลูกไว้เนาะก็ พอตัดได้แล้วนะคะ วันนี้จะตัดไปทำอาหารสัก 2-3 หัวนะคะ
อุ้ยหนอน ดู ตัวเบ้อเร่อเลย อุ้ย กี่ตัวเนี่ย
ค่ะกะหล่ำวันนี้นะคะ ก็ตัดแค่3หัวพอนะคะ ก็ยังมีอีก หลายหัวอยู่นะคะ ที่พอตัดได้เนาะก็จะมีทั้งหัวใหญ่แล้วก็หัวเล็กนะคะ ก็ทยอยตัดไปทำอาหารค่ะ วันนี้ก็ตัดได้3หัวนะคะ กะหล่ำปลีปลูกแบบอินทรีย์ค่ะท่านผู้ชม วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ